ครูภาษาไทยเคยให้เขียนเรียงความตอนอยู่มสามและหนูยังจำขึ้นใจเขียนในหัวข้อโตขึ้นอยากเป็นอะไรให้เขียนบรรยายมาหนึ่งหน้ากระดาษก็คิดถึงคำที่พ่อแม่เที่ยวบอกไว้เป็นเจ้าเป็นนายนั้นสุขสบายทั้งชาติเป็นครูเป็นหมอเป็นพนักงานของรัฐ อีกฝันที่วาดคืออยากเป็นแอร์โฮสเตสพอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอาย จะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ คงหยุดใจนี้บ่อยู่ พอเขียนเสร็จก็รีบเอาไปส่ง ครูอ่านแล้วหลงความเห็นว่าเขียนเด็ดแต่มีอีกหวังที่หนูยังเขียนบ่เสร็จเป็น top secret ที่เก็บไว้นานพอดู บอกกล้าบอกครู แต่หนูกล้าบอกอาย อยากเป็นอะไรบอกให้อายรับรู้อยากเป็นคุณหมอเป็นพยาบาลอยากเป็นครูอีกอย่างคือหนู อยากเป็นแฟนอาย บ่ฮู้เป็นไงก็ตั้งแต่ได้เจอกันก็เก็บมาฝันและกล้าบอกเลยว่าใช่ถ้ามีสิทธิ์พอจะเขียนเรียงความส่งอายจะเขียนบรรยายทุกความในใจที่มี สิบหน้ากระดาษ เอ สี่ คงหยุดใจนี้บ่อยู่
ได้ความรู้มากเลยค่ะในการอบรมครั้งนี้นะคะ วิทยากรท่านมีความรู้ซึ่งให้ได้กระจ่างอะไรที่ไม่เคยรู้ก็รู้ค่ะ
เขาถือว่ามีประสบการณ์นะในการ เป็นวิทยากรอย่างมาก เพราะว่า เวลาเรามาฟังแล้วเราจะตื่นตาตื่นใจฟังแล้วรู้เรื่องเก็บเนื้อหาสาระที่ท่านได้อบรมสั่งสอนของเราเนี่ยแนะนำเสนอเป็นขั้นเป็นตอนได้ดีมาก
ดีนะฮะได้อะไรเพิ่มเติมขึ้นเยอะจากเก่าๆที่เคยมาแต่ละครั้งมันก็ไม่ค่อยชัดเจน ก็ก็เพิ่งมากระจ่างในในช่วงครั้งนี้
อันดับแรกก็คือ รู้สึกว่าได้รับความรู้นะคะ เข้าใจ ในการในวิชาชีพของเรามากขึ้น แล้วก็ได้รับความสนุกสนาน
ว่าดีครับดี ดีได้พัฒนา ได้พัฒนาหลายอย่างในในด้านความ ความรู้ด้วยแล้วก็ การเขียนงานอย่างนี้การเขียนแผนเขียนอะไรมันไปไปพัฒนาเยอะเลยครับ
น่าจะทำให้การพัฒนาเด็กเนี่ยทำได้ไวขึ้น ดีกว่าครั้ง ก่อนๆที่เราเคยจัดการเรียนการสอนมาซึ่งเราอาจจะ ออกนอกลู่นอกทางไปเยอะนะครั้งนี้น่าจะเข้าแนวทางได้ดีกว่าเดิมครับ
ก็รู้สึกมีความสุขนะคะ รู้สึกเออมันมาแบบเราได้เจอเพื่อนด้วย แล้วก็วิทยากรสุดยอดเลยนะคะ
ก็ได้ความรู้ดีครับ เพราะว่าปกติแล้วพวกงานช่างเนี่ยไม่ค่อยได้ออกมา
ประทับใจ การ take care ดูแลของเจ้าหน้าที่ทุกท่านเลยค่ะ
สำหรับทีมงานนะครับก็ประทับใจกันทุกคนเลยนะครับ โดยเฉพาะทีมงานที่ สาวๆสวยๆนะครับ
ครูจะได้เปลี่ยนแปลงปรับปรุงการเรียนการสอนพัฒนาให้นักเรียนได้มีความรู้ความสามารถเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติต่อไปอะค่ะ